ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชายชรามองมาที่ชิงสุยและยิ้มหลังจากที่ดูเหมือนจะขบคิดสักครู่จากนั้นเขาก็พูดขึ้นช้าๆจริงๆแล้วทุกๆมหาทวีปต่างมีพลังอำนาจที่ซ่อนเร้นปกป้องและคุ้มครองมหาทวีปเหล่านั้นอยู่คฤหาสน์ปราบฟ้าก็เป็นเช่นนั้น แต่เป็นตระกูลหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่เท่านั้นหัวใจของชิงสุยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุใดจึงไม่มีผู้ใดที่เข้าปกครองมหาทวีปเมฆามรกตเขาไม่ได้ตอบอะไรเพียงฟังเงียบๆเท่านั้น เขารู้ว่าคำพูดต่อไปของชายชรานั้นสำคัญอย่างยิ่ง มหาทวีปธรรมไตรนั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่งเพราะมีตระกูลผู้พิทักษ์มากมาย มหาทวีปเมฆามรกตนั้นคฤหาสน์ปราบฟ้าเพียงตระกูลเดียวในตอนนี้ นี่ยังเป็นเหตุผลที่มหาทวีปเมฆามรกตนั้นอ่อนแอยิ่งนัก ทุกๆตระกูลผู้พิทักษ์นั้นมีมรดกที่สืบทอดกันมา มีเพียงบางสถานการณ์เท่านั้นที่การสืบทอดจะไม่ได้รับการสืบต่อ ดังนั้นเหล่าผู้พิทักษ์จึงรู้จักกันในนามตระกูลผู้พิทักษ์หรือตระกูลที่สืบทอดกันมา เหตุใดพวกเขาจึงเป็นตระกูลผู้พิทักษ์หรือตระกูลที่สืบทอดกันมา หรือเพราะมีพลังอำนาจบางอย่างที่สืบทอดกันมางั้นหรือ ชิงสุยถามขึ้นเมื่อเขานึกถึงนิกายต่างๆ รูปแบบของนิกายต่างๆจริงๆแล้วก็เหมือนกับรูปแบบของตระกูล ในนิกายมักประกอบด้วยตระกูลมากมาย หากกล่าวอีกนัยหนึ่งคือเหล่าตระกูลเล็กๆได้ไปรวมตัวกับตระกูลใหญ่ หรือตระกูลใหญ่หลายๆตระกูลร่วมมือกัน ที่จริงแล้วนั่นก็ถือเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง เสียงหัวเราะของชายชราทำให้คนอื่นๆรู้สึกได้ถึงความเป็นมิตร ชิงสุยก็คิดเหมือนกันเขาเคยได้ยินมาจากชายชราว่าคฤหาสน์ปราบฟ้าเป็นตระกูลผู้พิทักษ์ของมหาทวีปเมฆามรกตเพียงตระกูลเดียวในตอนนี้ นี่หมายความว่ามรดกต่างย่อมตกทอดมายังพวกเขามากมาย มหาทวีปเมฆามรกตนั้นทรงพลังมากหรือไม่ในอดีต เขาถามขึ้น ทั่วทั้งเก้ามหาทวีปนั้นมีความเท่าเทียมกัน แต่ความแข็งแกร่งของมหาทวีปเมฆามรกตนั้นค่อยๆลดลง ลดลงจนมันกลายเป็นมหาทวีปที่อ่อนแอที่สุดอีกสี่ มหาทวีปนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในขณะที่อีกสี่มหาทวีปนอกเหนือจากห้ามหาทวีปที่กล่าวมาได้แยกตัวออกไปเป็นอิสระ ท่านรู้ตำแหน่งของอีกสี่มหาทวีปที่เหลือหรือไม่ ชิงสุยอายาจะรู้เรื่องที่ตั้งของทั้งเก้า มหาทวีปแต่เขาไม่เคยพบคนที่เขาจะถามเรื่องนี้ได้ มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาบอกว่ามหาทวีปพวกนั้นอยู่บนท้องฟ้า จริงๆแล้วอีกสี่มหาทวีปที่เหลือมีขนาดใหญ่และอยู่รอบๆเรา มหาทวีปทั้งห้า ที่เรารู้จักนั้นไม่เพียงแต่ถูกล้อมรอบด้วยสี่มหาทวีปเท่านั้นแต่ยังแยกตัวออกห่างกันไป ท่านจะบอกว่าหนึ่งในอีกสี่มหาทวีปที่เหลือสามารถไปถึงได้ด้วยการผ่านไปทางทะเลทิศทักษิณา เทือกเขารามสูรหุบเขาทะลวงนภา ทะเลทิศบูรพาหรือแดนน้ำแข็งขั้วโลกงั้นระหือ ชิงสุยถามด้วยความประหลาดใจ ฉลาดยิ่งนัก แต่มันเป็นเวลามากมายหลายปีมาแล้วที่มีคนไปที่นั่น มันนานจนคนที่เคยไปยังที่แห่งนั้นล้วนเป็นเพียงเรื่องในตำนานไปแล้ว ในหมู่สัตว์อสูรโบราณในแดนรกร้างของทะเลทิศทักษิณา ตำนานกล่าวไว้ว่ามีมังกรที่น่ากลัวอาศัยอยู่ในน่านน้ำแห่งนั้น ไม่ต้องพูดถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในภูเขาขนาดยักษ์ที่อยู่ลึกเข้าไปในเทือกเขารามสูร ที่นั่นมีสัตว์อสูรในแดนรกร้าง สัตว์อสูรที่อยู่ในน้ำแมลงพิษ และพืชพิษไม่ต้องพูดถึงทะเลทิศบูรพาและหุบเขาทะลวงนภา ด้านหลังของมหาทวีปสัมพันธมิตรนั้นคือแดนน้ำแข็งขั้วโลกตำนานกล่าวไว้ว่ามีสัตว์อสูรน้ำแข็งน่ากลัว ยังมีสัตว์ประหลาดน้ำแข็งที่มีอยู่ทั่วท้องฟ้าด้วยหิมะ มันยากยิ่งกว่าการเดินทางผ่านทะเลทิศบูรพาและทะเลทิศทักษิณาในการที่จะเดินทางผ่านแดนน้ำแข็งขั้วโลก ไม่รู้ว่าสถานที่ที่จะไปถึงนั้นอยู่บนท้องฟ้าอีกหรือไม่ เพราะท้องฟ้านั้นกว้างใหญ่ยิ่งนัก เช่นนั้นเราสามารถไปยังอีกสี่มหาทวีปที่เหลือจากมหาทวีปสัมพันธ์มิตรได้งั้นหรือ ชิงสุยคิดครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะถามขึ้น โอกาสที่เขาจะได้พบกับคนที่เขาจะถามเรื่องนี้ได้นั้นยากยิ่งนักดังนั้นชิงสุยจึงมีคำถามมากมายที่เขาอยากจะถาม ใช่ แต่แนะนำว่าเจ้าควรจะไปตอนที่เจ้ามีความแข็งแกร่งที่มากพอเท่านั้น ที่เหล่านั้นมีรูปแบบผสานบรรพกาลวางเอาไว้ เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเท่านั้นที่ผ่านมันไปได้ ชายชราพูดด้วยความมั่นใจ เช่นนั้นต้องมีความแข็งแกร่งมากเพียงใดกัน ชิงสุยคิดครู่หนึ่งก่อนที่จะหันไปยังชายชรา เกินกว่า ห้าพัน ดารา มีผู้ที่มีความแข็งแกร่งเกินกว่า ห้าพัน ดาราในทั้งห้ามหาทวีปของเราหรือไม่ ชิงสุยทั้งไม่ตกใจและตกใจกับคำตอบของชายชราเพราะเขาเคยได้ยินว่าไม่มีผู้ใดที่มีความแข็งแกร่งมากกว่า ห้าพัน ดาราในทั้งห้ามหาทวีปนี้มาก่อน ความแข็งแกร่งสูงสุดของทั้งห้ามหาทวีปนั้นคือ ห้าพัน ดารา แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายนั้นอาจเกินกว่า ห้าพัน ดาราได้แต่พลังทำลายล้างที่ปลดปล่อยออกมานั้นจะมีเพียง ห้าพัน ดาราเท่านั้น ชายชรามองไปยังชิงสุยไม่ได้แสดงสีหน้าที่รำคาญใดๆในขณะที่เขาอธิบายเรื่องนี้ ชิงสุยรู้สึกสบายใจหลังจากได้ยินคำตอบของชายชรา ตราบใดที่เขามีความแข็งแกร่งเกินกว่า ห้าพัน ดาราเขาย่อมแข็งแกร่งที่สุดในทั้งห้ามหาทวีปนี้ จากนั้นเขาก็สามารถไปที่นิกายทวารอสูรและสันเขาราชันราชสีห์ได้ เขายังสามารถไปยังอีกสี่มหาทวีปที่เหลือได้อีกด้วย ท่านผู้อาวุโส ไม่มีทางอื่นที่จะเดินทางไปยังอีกสี่มหาทวีปที่เหลือได้งั้นหรือ การเดินทางผ่านทะเลทิศทักษิณา ทะเลทิศบูรพาและที่อื่นๆจะสามารถพาเจ้าไปยังที่แห่งนั้นได้ นอกจากนี้เจ้ายังสามารถผ่านรูปแบบผสานบรรพกาลของมหาทวีปสัมพันธมิตรได้หลังจากที่เจ้ามีความแข็งแกร่งมากกว่า ห้าพัน ดารานอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นด้วยการใช้สมบัติในตำนาน เช่นกล่องสมบัติแห่งแสงจันทร์ ชิงสุยรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินคำพูดของชายชรา สมบัติพวกนี้ไม่ได้หาได้ง่ายนักและเขาก็คิดถึงรองเท้าก้าวเทวาของเขาในตอนนี้ทักษะย่างก้าวก้าวเทวาสามารถยกระดับขึ้นไปได้อีก ด้วยสิ่งนี้ชิงสุยรู้สึกว่ามันยังมีหนทางที่เขาจะข้ามผ่านทะเลทิศทักษิณาได้ แต่แน่นอนว่ามันยากยิ่งที่จะยกระดับรองเท้านี้ในขณะนี้การเดินทางครั้งนี้ไกลนักและหาทางที่ต้องไปก็อันตรายอย่างยิ่ง ที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ยาวไกลเพียงใด ดังนั้นเขาจึงไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ท่านผู้อาวุโส รูปแบบผสานบรรพกาลนั่นแสดงผลอยู่ตลอดเวลาเลยงั้นหรือ ถ้าสามารถกลับเข้ามาหลังจากที่ผ่านมันออกไปได้หรือไม่ ชิงสุยคิดถึงเรื่องนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าออกตามที่ต้องหารได้หรือไม่ รูปแบบผสานบรรพกาลนั้นดูแลโดยตระกูลผู้พิทักษ์แห่งมหาทวีปสัมพันธมิตร มันสามารถเปิดใช้งานได้ทุกๆห้าปีและการแสดงผลของมันจะอยู่เพียงวันเดียวเท่านั้น แต่ละคนสามารถใช้ได้วันละครั้งเท่านั้น นี่หมายความว่าต้องใช้เวลาห้าปีในการกลับเข้ามาอีกครั้งหลังจากที่เจ้าได้ออกไป ชายชราหัวเราะชิงสุยไม่อาจรับรู้ถึงอารมณ์ของชายชราได้ชิงสุยรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยหลังจากได้ยินคำพูดของชายชรามิฉะนั้นย่อมมีผู้คนมากมายที่เข้ามาจากภายนอกดูเหมือนว่าผู้คนจากอีกสี่ มหาทวีปที่เหลือจะไม่เคยเข้ามาที่นี่โดยไม่มีเหตุผลอะไรเพราะความแข็งแกร่งของพวกเขาจะถูกลดลงจนเหลือเพียง ห้าพัน ดาราหากพวกเขาเข้ามาหากโดนศัตรูของพวกเขาพบเจอที่นี่ก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นต้องตายได้ ขอบคุณยิ่งนักที่บอกเล่าเรื่องราวพวกนี้กับข้า ชิงสุยกล่าวอย่างจริงจังชายชราโบกมือของเขา นี่ไม่ใช่ความลับอะไรเจ้ามีพลังที่น่าสะพรึงกลัวแม้ข้าไม่ได้บอกเจ้าเจ้าก็จะรู้เรื่องนี้ด้วยตนเองได้ในอนาคต เรื่องตระกูลซู ชายชรามองไปยังชิงสุย นั่นแล้วแต่ท่านเลยข้าพอใจแล้วตราบใดที่พวกเขาไม่มารบกวนข้าอีกชิงสุยยิ้มและกล่าวขึ้นซูโสยก็ได้ตายไปแล้วซูหยางหลงก็พิการ ชิงสุยไม่ได้ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างตระกูลซู ตระกูลจี้และตระกูลเทียมมันเป็นเรื่องส่วนตัวและเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น เช่นนั้นชายชราผู้นี้ก็ขอขอบคุณเจ้าสำหรับความช่วยเหลือ ครอบครัวของเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ชายชรากล่าวช้าๆราวกับเขากำลังพูดคุยอย่างสบายๆ พี่สาวของข้ากำลังจะแต่งงานในอีกไม่กี่วันนี้ งานจะจัดขึ้นที่อาณาจักรเยียนเจียง ดังนั้นข้าจึงไปล่วงหน้าเพื่อที่จะเตรียมงานก่อน ชิงสุยยิ้มนี่ไม่ใช่ความลับอะไรชิงสุยรู้สึกว่าเขาจะต้องเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์ปราบฟ้าที่เป็นตระกูลผู้พิทักษ์แห่งมหาทวีปเมฆามรกตแน่นอนในอนาคตยินดีด้วย น้องเล็กเจ้าไม่ต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสอีกต่อไปแล้ว หากเจ้าไม่รังเกียจในเรื่องนี้เจ้าสามารถเรียกข้าว่าพี่ใหญ่ได้ ชายชรากล่าวพร้อมกับรอยยิ้มที่จริงใจ ชิงสุยลังเลอยู่ชั่วขณะหนึ่ง มีคนกล่าวว่าที่มหาทวีปธรรมไตรนั้นความแข็งแกร่งสำคัญที่สุด อายุไม่ใช่สิ่งสำคัญอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จได้จากการจัดลำดับความสำคัญ เขายิ้มและมองไปยังชายชรา พี่ใหญ่ ฮ่าฮ่าดียิ่งนักมาเถอะออกไปจากตรงนี้และไปเหตุที่พูดคุยกัน ชายชราและชิงสุยเดินลงบันไดไปและหาที่นั่งตรงกันข้ามกัน ชายชราตบมือของเขาและทันใดนั้นเสี่ยวเอ้อก็เดินเข้ามา นำสุราและอาหารที่ดีที่สุดของที่แห่งนี้มา ชิงสุยได้ทราบว่าชื่อจริงๆของชายชรานั้นคือจี้หยุนหลาง เขาเป็นบรรพบุรุษของคฤหาสน์ปราบฟ้าและจะมีอายุครบห้าร้อยปีในปีนี้ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใดๆของคฤหาสน์ปราบฟ้า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะส่งมอบตระกูลให้แก่คนรุ่นถัดไปดูแล แต่กฎของตระกูลจี้นั้นเคร่งครัดอย่างยิ่ง ส่วนใหญ่เรื่องที่ผิดศีลธรรมนั้นจะมาจากตระกูลซูนและตระกูลเทีย ตระกูลที่สืบทอดกันมานี้ตกทอดกันมาทางตระกูลจี้เพียงหนึ่งคนจากแต่ละรุ่น การสืบทอดของตระกูลนี้ก็เหมือนเหมือนกับการสืบทอดทางสายเลือดของตระกูลอื่นๆมักจะมีผู้ที่ตื่นขึ้นจากขีดจำกัดทางสายเลือดหนึ่งหรือสองคนในหมู่ผู้สืบทอดทางสายเลือดซึ่งตระกูลที่สืบทอดกันมาและตระกูลสืบทอดทางสายเลือดนั้นคล้ายคลึงกันอย่างยิ่งคือมักจะมีผู้ที่โดดเด่นหนึ่งหรือสอง คนในแต่ละรุ่นความแข็งแกร่งของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและพวกเขาจะทรงพลังอย่างยิ่ง ดังนั้นหลายคนจึงกล่าวว่าตระกูลผู้พิทักษ์นั้นก็มีการสืบทอดทางสายเลือดเช่นเดียวกัน แต่การสืบทอดทางสายเลือดของตระกูลเหล่านั้นมักเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่นสายเลือดสีทองและสายเลือดสีทองม่วง สุดท้ายแล้วจี้หยุนหลางก็เชิญชิงสุยไปยังคฤหาสน์ปราบฟ้า แต่ชิงสุยก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ จี้หยุนหลางไม่ได้บังคับอะไรมากมายเพราะเขาก็รู้ว่าชิงสุยยังคงมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ เขาจึงเลือกที่จากไปเองชิงสุยรีบเดินทางต่อในวันถัดไป ไม่มีใครพูดเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ดังนั้นชิงสุยจึงอธิบายกับพวกเขาลวกๆแน่นอนว่าเขายังพูดถึงตระกูลผู้พิทักษ์เช่นกันทำให้ทุกๆคนต่างรู้สึกประหลาดใจ ในอดีตตอนที่ระดับความแข็งแกร่งของพวกเขายังอ่อนแอยิ่งนักย่อมไม่มีโอกาสได้จะได้พบเจอผู้คนเหล่านี้ แม้แต่ตีชิงที่เติบโตขึ้นในตระกูลตีก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน อีกสอง วันหลังจากนั้นชิงสุยและคนอื่นๆก็มาถึงเมืองเยียน เมื่อตระกูลกัวได้รู้ข่าวล่วงหน้าพวกเขาก็ออกมาต้อนรับตั้งแต่ระยะไกล ตระกูลกัวรู้สึกดีใจที่ได้เห็นว่ามีหลายคนที่มา เห็นได้ชัดว่าตระกูลชิงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างยิ่ง กัวโผหลูรวมถึงประมุขของตระกูลและเหล่าชายชราจากตระกูลกัวต้อนรับทุกๆคนด้วยความยินดี กัวโผหลูได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาโหยหาทั้งกลางวันและกลางคืน ขณะที่เขากำลังต้อนรับแขกคนอื่นๆ เขาก็เหลือบไปมองชิงชิงเช่นกัน ชิงสุยวางแผนที่จะพักที่โรงเตี๊ยมสักแห่งใกล้ๆคฤหาสน์ตระกูลกัว แต่ตระกูลกัวย่อมไม่ยอมให้พวกเขาทำเช่นนั้นและให้พวกเขาพักอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลกัวเขาไม่ได้ปฏิเสธเพราะคฤหาสน์ตระกูลกัวมีห้องมากมายและผู้คนของตระกูลกัวก็มีไม่มากนักก่อนหน้านี้ผู้คนของเมืองเยียนต่างรู้ว่าบุตรชายเพียงคนเดียวของตระกูลกัวได้หลงไหลในหญิงสาวผู้หนึ่งของตระกูลเยียนแต่เพียงเพราะชิงสุยปรากฏตัวขึ้นและพาตัวชิงชิงไปพร้อมกับเขา เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนก็รู้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลชิงได้พุ่งทะยานขึ้นความแตกต่างระหว่างตระกูลกัวและตระกูลชิงก็เพิ่มมากขึ้นและเขาก็เริ่มไม่คู่ควรกับนางมากขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใครกล้ากล่าวอะไรเรื่องของตระกูลชิงเพราะชิงชิงและกัวโผหลูไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันในตอนแรกดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ทำผิดใดๆต่อกันแต่พวกเขาต่างรู้ว่ากัวโผหลูนั้นหลงไหลนางอย่างยิ่ง หลังจากผ่านไปหลายปีตระกูลชิงก็กลายเป็นผู้นำของนิกายเทวโลกผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะเมื่อตระกูลกัวได้เสนอเรื่องการแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้วและยังคงรอคอยคำตอบของชิงสุย ในตอนนั้นทุกๆคนต่างรู้ว่ามันเป็นเพียงการแก้ตัวแม้แต่ตระกูลกัวก็คิดเช่นนั้นแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของกัวโผหลูได้กัวโผหลูมีความสุขอย่างยิ่งในตอนนี้แม้ว่าเขาจะเป็นกังวลอย่างยิ่งก่อนหน้านี้ เขาไม่แน่ใจว่าชิงชิงจะตอบรับคำขอของเขาในตอนแรกเขาได้พูดคุยกับชิงชิงเพียงเล็กน้อยเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาตอนที่เขาไปขอนางแต่งงานเขาสงบเสงี่ยมอย่างยิ่ง หลายปีผ่านไปแล้วและนางก็ไม่ได้เป็นหญิงสาวผู้บอบบางในหิมะอีกต่อไปเขามีความสุขมากที่นางร่าเริงมากกว่าที่เคยเป็นนางยิ้มให้เขามากขึ้นและดูเหมือนจะเป็นมิตรกับเขามากขึ้นเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะพูดเรื่องการแต่งงานแต่เขาก็ไม่กล้าพอที่จะถามอะไรจนกว่าจะมีข่าวดีจากชิงสุยหลังจากเขากลับไปยังตระกูลชิงเขารู้สึกว่ามันต้องสำเร็จมิฉะนั้นข้ออ้างของเขาย่อมเป็นเพียงข้ออ้างตลอดไป เมื่อเขาได้ยินเรื่องการตัดสินใจครั้งสุดท้ายเขาก็กล้าที่จะพูดคุยกับชิงชิง การพูดคุยของพวกเขานั่นลื่นไหลเป็นอย่างยิ่งไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เขาสงบเสงี่ยมอย่างยิ่ง ความกลัวจากเรื่องที่เขาไม่รู้นั้นทำให้เขาหวาดกลัวอย่างยิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ